ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาซิดเบ็ดอีกก่อนนะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หากินเบิ่งก่อนนะ หาปลาไปปิ้งอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ฝนก็ตก ไปทางใดก็บ่ได้ มาหาซิดเบ็ดนี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่หาเลาะซิดนำหมู่นี่แหละ ซิดไปเรื่อยๆ หม่องใดมันกินก็ซิดไป หม่องใดบ่กินก็ย้ายไป มาเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นเด้อมื้อนี้ เอาจริงได้มื้อนี้ แต่หากฝนตก <laughs> จักสิเป็นแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย ฟ้าฝนก็ได้ โอ้ย ตกเป็นอาทิตย์กว่าๆ แล้วได้เด้นี่ ยังบ่เซาจักเทื่อ ไปพี่น้อง มาลองเบิ่ง เป็นแนวใด สิหมานอยู่บ่มื้อนี้หรือแนวใด ฝนตกมันสิกินอยู่บ่ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอา เอา น่า อ๋อ โอ้ ปลาเวียนไฟพี่น้อง โอ้ ปลาโธ่ ปลาเวียนไฟ ปลาเวียนไฟ ตัวบักใหญ่ โอ้ ได้การพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้อ เด้อพี่น้อง เด้อ ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง ปลาเวียนไฟพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ นี่ ได้การแบบนี้ ห่าน ปลาก่าบาดนี่พี่น้องเอ้ย ปลาก่า ปลาก่า นั่น โอ้ กินเลิกแท้เลย ปลาก่าบาดนี่ นี่พี่น้อง ปลาก่าบาดนี่ นี่ ปลาก่า เอา เอา รุ่นนี้ โอเคอยู่ เอา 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 นั่น โอ้ ปลาก่าใหญ่พี่น้อง โอ้โห ปลาก่าใหญ่ โอ้ มันเอาถุงมือมา นี่พี่น้อง ปลาก่าตัวบักใหญ่เลย โอ้ ได้การอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย ได้ปิ้งอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> เป็นแนวนี้ ได้การ ได้การพี่น้อง เอา เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาก่าใหญ่ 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 นั่น เอา อันดี <laughs> กาพี่น้องเอ้ย ปลาก่านี่ละมื้อนี้ พุ้นล่ะ ตัวปลาก่าพี่น้อง มือพุ้นล่ะ ตัวบักใหญ่ได้ บ่แม่นตัวน้อยๆ ได้นี่นะ โอ้ พี่น้อง เก็บก่อนพี่น้องเอ้ย ได้การแบบนี้ นั่น โอ้ ปลาก่าพี่น้องเอ้ย นั่น ได้อีกแล้ว อีกแล้ว อีกแล้ว ปลาก่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ตัวบักใหญ่ได้พุ้น นี่ เอา เก็บพี่น้องเอ้ย ได้การอยู่ดอกแบบนี้ อีกแล้ว ปลาหยัง โอ้ ปลาเวียนไฟ โอ้ ปลาเวียนไฟ ปลาเวียนไฟอันนี้ นี่ดิ ปลาเวียนไฟอันนี้ เอา อันนี้ก็ได้ รุ่นนี้ โอเคอยู่พี่น้องเอ้ย รุ่น เอา ดึง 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 เอาลองเบิ่งก่อนนะ นั่น ปลาก่าใหญ่พี่น้องเอ้ย นั่น ปลาโถ ตัวปลาก่า <laughs> เอา จ้ะ เอ้ย ตัวบักใหญ่พี่น้อง ปลาก่า พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ตัวปลาก่าพุ้นน่ะพี่น้อง <laughs> อยากมืดแน่เด้อพี่น้องเด้อ ฝนตกพี่น้อง มืดฟ้ามืดฝนอยู่เดี๋ยวนี้ ย่านฝนตกแฮง ย่านได้เมืออยู่นี่ นี่ก็ตกอยู่เด้ หากบ่แฮงเท่าใด ไป มาเมือพี่น้อง ฝนก็เซาบ่เป็น ฝนก็ได้ตกอยู่ตลอด มาเมือพี่น้อง พอกินแล้วแหละปลาก็ได้ พอปิ้งแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ได้ ได้การอยู่ดอก พอได้ปิ้งอยู่ นักเฮ็ดจั่งใดล่ะ มันฝนพี่น้องเอ้ย ฝนอุบาทว์อุบาย นี่ปลาก็ได้พี่น้อง นี่ ได้การอยู่ได้ นี่ ปลา มีแต่ตัวงามๆ พี่น้องเอ้ย ปลาก็ได้ ปลาก่า ปลาเวียนไฟ พุ้นน่ะ ได้การอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ตัวปลา เด้ ก็ได้อยากได้กินอยู่ คันมา คันฝนบ่ตกก็สิไคอยู่พี่น้อง สิได้อยู่เหิงแหน่จักหน่อย อันนี้ยังเที่ยวเข้าเที่ยวออกอยู่ เที่ยวหลบฝน <laughs> อันนี้ เอ้า พอปิ้งแล้วแหละเนาะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ ไป มาเมือ เอ้ย ฝนหน่อยก็ได้ โพดได้เดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ครับ สวัสดีครับ